พามาชมทุ่งนา ตัดฟืน ตัดฟืนเผาถ่าน ตัดต้นกฐินณรงค์ ที่เกิดแซมต้นไม้ เกิดแซมต้นไม้ที่ปลูกไว้ ประดู่ พะยูง ไม้สัก เผาถ่าน แล้วก็เผาถ่าน สิได้เต้าหนึ่งบ่นี่ ตัดสองมื้อละ ได้มื้อละน้อย ลมวอดวอด ตัดเมื่อยแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ลมวอดวอด ชมน้ำไหล ชมน้ำไหล โอ้ ยังกลับไม่ได้ ต้องเอาอันนี้ก่อน นี่ต้องเอาตะไคร้ก่อน ของสำคัญ ต้องเก็บตะไคร้ก่อน ต้องเอาตะไคร้ก่อน หัวใหญ่ๆ งามๆ ใช้ประจำ ของใช้ประจำ ใส่ประจำ ทำอาหาร ปลูกไว้หลายกอ บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง กอนี้เอายาก กอนี้เอายากก็ไปเอากออื่นสิ น้ำไหล น้ำตก เป็นตาเย็น พลังแสงอาทิตย์ อยู่ไฮ่อยู่นาก็ม่วนไปจั่งหนึ่ง ก็ม่วนไปจั่งหนึ่งคือกัน ต้องระมัดระวัง เก็บบ่ระวังกะบาดมือ ตะไคร้มันคม ใบมันคม บ่ระมัดระวังกะบาดมือเลือดขาดปั้นมีด ไม่ต้องเอาเยอะหรอก มาทุกวันอยู่ แค่นี้พอ แค่นี้พอ กลับบ้านแล้ว ไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้ ใคร เสียงใครโทรมา รับโทรศัพท์ก่อน